ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่3ไร่2งานกับอีก22ตารางวานะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับที่ดินเนื้อที่ไม่มากนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณนะครับ ครับท่านที่อยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับของเราเหมาะเลยนะครับของเราจะเป็นวิวทุ่งนานะครับแล้วก็รอบๆที่ดินของเรานะครับก็จะเป็น สวนมะม่วงนะครับ บรรยากาศ ดีนะครับ ครับของเราน้ำไฟพร้อมนะครับกลางคืนเราก็มีไฟสองทางด้วยนะครับหน้าบ้านนะครับของเรา แปลงด้านหน้านี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปนิดเดียวนะครับที่เรามองเห็นเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับออกไปประมาณ100เมตรนะครับแล้วเราเลี้ยวซ้ายนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปถึงถนนหมายเลข357นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ900เมตรนะครับถนนที่ออกไปทางอู่ทองนะครับเป็นถนนใหญ่นะครับเข้ามาประมาณ900เมตรเองนี่ครับออกไปนี่นะครับเลี้ยวนี่นะครับ ช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับ900เมตรนะครับนี่ครับเพื่อนบ้านนะครับบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอยู่ในนี้นะครับนั่นนี่ครับอยู่ข้างๆเราเนี่ยนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเผื่อ FC มาจากทางเวสเกตนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลกับอีก800เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเผื่อท่านใดจะไปตลาดซื้อของนะครับ ไปถึงตัวสุพรรณบุรีนะครับก็อยู่ที่8กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่81กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่82กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับเดินทางง่ายนะครับจากเวสเกตนะครับ วิ่งยาวอย่างเดียวเลยนะครับจนเกือบถึงตัวสุพรรณนะครับ นี่คือเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านหน้านะนี่ครับเข้ามานี่ฟืบนี่นะนี่ครับเข้ามานิดเดียวนะครับหมุนตัวปึ๊บนะครับ ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเราเอาแนว ต้นเสาไฟฟ้านี่นะครับนะเป็นเกณฑ์ก่อนนะครับนะครับเพราะว่าแปลงนี้นะครับจะต้องรังวัดนะครับท่านใดชอบสนใจนะครับวางมัดจำไว้นะครับเดี๋ยวให้เขารังวัดให้นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับฟืบนะครับ แล้วเราไปโน่นเลยนะครับครับของเรานะครับเราจะได้หน้ากว้างนะครับที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ครับ32เมตรนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับนะครับแล้วถนนนี่นะครับอันนี้เขายกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ความลึกนะครับ จากตรงแนวเสาเรานี่นะครับนะครับเราจะลึกตรงไปนี่เลยนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ150เมตรนะครับ แล้วก็ส่วนด้านที่ หันหน้าขึ้นมาทางถนนนี่นะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะสำหรับท่านที่ชอบที่ดินนะครับหันหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากพื้น ถนนนะครับที่ผมเดินอยู่นะครับแล้วก็ลงไปที่นานะครับน่าจะอยู่ประมาณ50เซนนะครับนิดเดียวนะครับ ถ้าถมก็ถมไม่เยอะนะครับเนี่ย เผื่อท่านใดนะครับอยากจะถมนะครับเนี่ยถมไม่เยอะเลยนะครับดีเลยนะครับเผื่อท่านใด ที่ดินจะไม่เสียพื้นที่นะครับหรือว่าเราอยากจะได้บ่อนะครับเราก็ขุดบ่อแล้วมาเอาดินมาทำโคกนะครับก็ได้ดิน มีโคกปลูกบ้านนะครับแล้วก็มีบ่อเอาไว้เก็บน้ำเลี้ยงปลาอะไรด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลองส่งนะครับนะครับ นี่นะครับเนี่ยจะมีคลองส่งน้ำนะครับอยู่ หน้าบ้านนะครับ น้ำเขาก็จะส่งต่อเข้ามานะครับเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะดึงน้ำนะครับมาทำนาทำ สวนทำเกษตรได้เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งสวนมะม่วงนะครับ แล้วก็สวนที่เขาทำนานะครับ แล้วก็เลยเราไปหน่อยนะครับก็จะมีคนกรุงเทพนะครับมาซื้อไว้นะครับแล้วก็ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับ ครับนี่นะครับของเราประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับประมาณเสาไฟฟ้าเนี่ยครับ แล้วก็จากนี้นะครับวืบเราไปนู่นเลยนะครับของเราจะโค้งๆหน่อยนะครับของเราจะได้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ32เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากนี้นะครับเราก็ตรงไปถึงด้านท้ายเลยนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ150เมตรนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับที่ดิน3ไร่2งาน22ตารางวานะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่2ล้านนะครับก็แจ้งผมมาล่วงหน้านะครับ นี่ครับที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เรามองเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่เลยนะครับเนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยครับ นะครับถ้าเราไม่อยากถมนะครับเราก็ขุดเป็นบ่อนะครับมาทำโคกปลูกบ้านตัวนี้ได้เลยนะครับ ถมโคกให้เต็มเนี่ยครับส่วนนี้นะครับ มีโคกปลูกบ้านนะครับมีพื้นที่ เลี้ยงปลานะครับ หรือว่าท่านใดที่ อยากจะปลูก ต้นไม้นะครับ ทำโคกหนองนานะครับได้เลยนะครับ ของเราน้ำไฟพร้อมนะครับ เนี่ยครับได้บรรยากาศดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับกำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ นี่ครับวิวดีบรรยากาศดีนะครับ ครับถ้าเราจะไปตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวิ่งไปนิดเดียวนะครับประมาณ8กิโลนะครับก็ถึงตัวจังหวัดแล้วนะครับนิดเดียว จะไปซื้อของนะครับไปโลตัสนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเรานะครับ ช่วงด้านท้ายนะครับนะครับด้านตรงโน้นนะครับ ครับนี่หลักเขตของเรานะครับ ช่วงด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ครับผมย้อนกลับนะครับฟื้ไปนู่นเลยนะครับ จากถนนนะครับมาถึงช่วงด้านท้ายนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ150นะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับ เราตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ32เมตรนะครับ ท่านที่อยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านสวนทำโคกหนองนานะครับ ถือว่าดีนะครับ ที่ดินเนื้อที่ไม่มากนะครับ กำลังพอดีนะครับเขาเรียกว่าที่กำลังพอใช้นะครับ ส่วนนี้คือบรรยากาศด้านท้ายแปลงที่ของเรานะครับอันนี้บ้านทรงไทยหลังใหญ่นะครับ ครับด้านแถบโน้นนะครับที่ แนวเขตเรานะครับ ผมอาจจะไม่ได้พาเดินไปนะครับ เพราะว่าบางทีเขาเลี้ยงหมานะครับ เราก็ไม่อยากไปรบกวนนะครับ แต่ให้รู้ว่าของเราประมาณโน้นนะครับ ส่วนนี้จะเป็นวิว ทุ่งนาสวยๆนะครับ ทั้งหมดนะครับ และบรรยากาศคือเขาเรียกว่าบรรยากาศ กลางๆนะครับ ไม่เปี่ยวนะครับ เนี่ยเราจะมีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงหน้าถนนนะครับ เพื่อนบ้านเราก็เยอะนะครับ มีบ้านหลังใหญ่ๆให้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ฝากที่ดินแปลง3ไร่2งาน22ตารางวาด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เจ้าของขายเหมานะครับ อยู่ที่2ล้านนะครับ วันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ